นี่ ข้อดีของเขาก็คือมีลำตัวที่ยาวนะครับ มีความหนาค่อนข้างมากนะครับ มีที่ เกาะของกล้ามเนื้อได้เยอะนะครับ การจิกเกาะการเดินเนี่ยรับน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าตัวเขาจะหนักเป็นตันเนี่ย เขาก็จะไปต่อได้ นี่ก็อีกสำคัญที่สุดเลยก็คือลึงกระชับ สวัสดีครับ เราอยู่กันที่จิวเล็กแลนด์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในฟาร์ม ข้างในเราเป็นสถานที่ทั้งทำกิจกรรม แล้วก็เป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ในกลุ่มของงัวที่เพาะลูกแล้วก็แม่ลูกนะครับงัวอุ้มท้อง ส่วนงัวที่ fitting เราก็จะส่งไปอยู่ฝึกอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามจิวเล็กแลนด์นะครับ ได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับ เป็นฟาร์มที่มีพื้นที่พอสมควรนะครับ มีบรรยากาศวิวสวยๆ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจ เราก็เลยอยาก จะนำเสนอเรื่องราวดีๆในฟาร์มนะครับ ให้กับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ หรือจะเป็นมือใหม่ หรือกำลังเป็นมือเก่าที่อยากเลี้ยง และกำลังที่จะพัฒนาพันธุ์นะครับ วันนี้เราก็เลยอยากให้เห็นเรื่องราวของนี่นายเขาวงนะครับ นายเขาวง นายเขาวงเป็นลูกงัวเป็นพ่อพันธุ์สายของอาปาเช่นะครับ นี่ ข้อดีของเขาก็คือมีลำตัวที่ยาวนะครับนะเขากำลัง วิ่งหา สถานที่ ดูว่า เออ ถ้าผมเป็นเขาวงนะ คงคิดในใจ กูจะไปไหนดีวะ วิ่งไปสนุกสนาน ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งให้เขาได้ผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เต็มวัยเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมีน้ำเชื้อแล้วด้วยนะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์ผลิตผลของเขานะครับ น่าจะเป็นช่วงระหว่างปลายปีมาแล้วข้างหลังข้างหลัง เนี่ยมีความเป็นพ่อพันธุ์สูงนะครับ นี่คืออารมณ์ของความเป็นพ่อพันธุ์นะครับ มิสเตอร์เขาวงนะครับ หรือที่เรียกตามใบเพชรดีกรีก็คือ มิสเตอร์จิวเล็กนะครับ เก้าสามสี่ คือรหัสของเขานะครับ สายพ่อเขาเป็น มิสเตอร์ วี แอล โรโจอาปาเช่นะครับ หนึ่งทับห้าศูนย์ จากประเทศอเมริกานะครับ ส่วนสายแม่เขาก็เป็น พี ซี หนึ่งห้าห้าทับหนึ่ง นะครับ ก็เป็นสายต้นสายมาจากอเมริกาทั้งสิ้นนะครับ รวมทั้งสายล่างสายบน งัวที่มีแนวสันหลังค่อนข้างตรง มีลึงที่กระชับ มีข้อเท้าที่แข็งแรงนะครับ และมีความยาวของร่างกาย มีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ มีเม็ดสีที่แดงนะครับ มีความเป็นพ่อพันธุ์สูงมากนะครับ ข้อสำคัญที่สุดเขาก็มีรางวัลติดสนามในสนามประกวดระดับ ประเทศไทยหลายสนามโดยเช่นกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ในฐานะผมเองนะครับ จิวเล็กที่เป็น breeder มาสิบกว่าปี ก็ไม่เคยเห็นงัวที่เป็นตัวผู้มีเสน่ห์ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งความหวังของเราแล้วเราก็ทำ งัวในฟาร์ม ผลิตผลของเขาวงด้วยการเอาพ่อพันธุ์เขาวงเนี่ย เอ ไอ กับแม่ หลายอีกหลายแม่ที่อยู่ในฟาร์มนะครับรอผลงานปลายปีนี้นะครับ ว่าจะออกมาเป็นเช่นไงเช่นไรก็อยากจะ ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นในความปราณีตในความ ตั้งใจทำของผมนะครับ เพราะผมตั้งใจทำกับงัวตัวนี้มาเนี่ยรวมทั้งเองตัวเองก็ จุงลงสนามเองด้วยนะครับหลายสนามถ้าใครที่เคยติดตามตั้งแต่เล็ก นะครับผมเองเคยเอาเขาเดินสนามตั้งแต่รุ่น calf champion ที่งานขอนแก่นก็ได้ Reserve Grand นะครับก็คือเป็นแชมป์ของรุ่น รุ่น calf ใน champion calf แล้วก็มาเข้าตัดชิงใน ใน Grand Champion ด้วยนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่วันนั้นเราได้ ได้ได้ของดีได้เพชรเม็ดงามของฟาร์มนะครับณวันนี้ เขาวงเนี่ยเกือบจะอายุสี่ปีแล้วนะครับ นะครับ วันที่แปดสิงหาเนี่ยเป็นวันเกิดเขานะครับ เขาก็จะครบสี่ปีเต็มบริบูรณ์ เห็นแนวสันหลังเขาไหมครับเอออยากให้กล้องแพนขึ้นไปดูแนวสันหลังปีนปีนขึ้นปีนขึ้นเหล็กขึ้นมาเลย อ่าจะเห็นแนวสันหลังเขาเลยว่าเขามีสันหลังที่ใหญ่เป็นกระดานเลยนะครับมีความหนามากนะครับ มีหน้าอกที่สมส่วน มีข้อขาหน้า นะครับดูข้อขาหน้านะฮะเอออยากให้กล้องแพนลงไปที่ข้อขาหน้ามีข้อขาหน้าที่มีเท้าที่ทรงพลังนะครับ มีความเป็นดูความเป็นเพศผู้ได้สมบูรณ์แบบนะครับ นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาวงแล้วก็มีลำตัวที่ยาวนะครับเดี๋ยวดูตอน front profile นะครับด้านข้างก็จะเห็นว่าเขามีความยาว นะครับ ผมเชื่อเลยว่า พ่อพันธุ์ตัวนี้น่าจะถ่ายลูกหนึ่งเลยอย่างข้อดีเลยในแม่พันธุ์โดยทั่วไปก็คงจะได้ความยาวมาเป็นที่แรกนะครับ นะครับมีความยาวนะครับมีข้อเท้าที่สมบูรณ์แบบมีลึงที่กระชับสำหรับงัวในเมืองไทยบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีลึงที่ไม่ค่อยกระชับนะครับ ในในสายของเลือดร้อยโดยทั่วไปเพราะงัวแดงเนี่ยส่วนใหญ่ลึงจะไม่ค่อยกระชับเลยนะครับ แล้วดูนะมีความลึกนะครับความลึกที่ลงมาลึกมีโคนหางที่ยาวติดถึงพื้นนะครับ มีหน้ามีความเป็นตัวผู้มีช่วงลำคอยาวที่หนานะครับ ภาพโดยองค์รวมนะครับ Standard of Excellence ของเขาวงก็ถือว่า มาได้ด้วยดีเลยนะครับ ก็อยากให้ เกษตรกรนะครับ ที่ตั้งใจพัฒนาพันธุกรรมนะครับถ้าคิดว่าสิ่งที่น้าจิวบอกและพูดเนี่ย น่าจะเอาไปไปเพิ่มเติมในงัวของท่านนะครับก็อีกหนึ่งทางทางเลือกนะครับก็คือมิสเตอร์เขาวงนะครับหรือ เจ แอล ทู เก้าสามสี่ นะครับเป็นลูกสาย Apache หนึ่งทับห้าสิบ นะครับ สามารถสามารถ บีดได้งัวแทบจะทั่วไปใน ทั่วเมืองไทยเลยนะครับเพราะสาย วี แอล ในเมืองไทยเนี่ยต้องถามเลยว่าต้องบอกเลยว่า มีลูกน้อยมากก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ก็ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสายเนี่ยสามารถติด ติดกับงัวที่ดังๆอย่าง ซี วาย เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหก นะครับ ก็เป็นสายของ X-ray ก็ สามารถเอาเขาวงไปปรับได้เลยนะครับ ในเรื่องของความลึกนะครับแล้วก็เรื่องของความยาวส่วนสายซูเปกก็เป็นสายของโอโลก็ก็ถือว่างัวตัวนี้ก็ตอบโจทย์ที่จะไปต่อต่อ ต่อพันธุกรรมนะครับ ไปเพิ่มเรื่องของความยาวในตัวนะครับ ในตัวในตัวของคุณแม่เขาเองนะครับก็จะสร้างลูกที่ยาวแล้วก็ข้อเท้าที่แข็งแรงนะครับตามมานะครับ ก็ถามว่า เออ
พาไปดูใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวพาจับไปดูใกล้ๆ
จะเข้าใกล้ๆบีบเข้ามา จะจับงัว จะผูกแล้วเหรอ
พาเขาไปดูใกล้ๆ
เออเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ขออนุญาตให้โชว์แมนชิพนะพี่กวินจับงัวเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ความคึกก็เริ่มลดลงนิดหน่อยหลังจากเริ่มวิ่งเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะตัดเชือกให้เขาให้สั้นลง บีบไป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  ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หลังจากที่เราจับงัวแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นใกล้ๆนะครับ ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะ เขาวงยาวแบบไหนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ตอนนี้เขาก็ยังจะตื่นอยู่นิดหน่อยนะครับหลังจากได้วิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่กวินเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับนี่นี่คือแนวสันหลังของเขานะครับ ที่มีความยาวสังเกตไหมว่า ยาวมาก ขาเวลาตอนเดินเนี่ยเท้าหน้ากับเท้าเท้าหลังเนี่ยไม่สามารถที่จะเหยียบเท้าหน้าได้ นั่นคือความยาวของเขาที่เห็นอย่างโดดเด่นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีบั้นท้ายที่ค่อนข้างหนาไม่เชื่อมาดูมาดูด้านหลัง โอเคพี่กวินพอใจเย็นเดี๋ยวให้เขานิ่งก่อน เขากำลังคึกคักครับความหนุ่มของเขานี่นะครับเห็นไหมว่าว่ามีมีความหนาค่อนข้างมากนะครับ มีที่เกาะของกล้ามเนื้อได้เยอะนะครับ นี่คือ พ่อพันธุ์ที่จะเอาไปปรับแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ คือไปสร้างพันธุกรรมให้ดีแล้วก็ เหมือนโจทย์ที่ว่าลูกต้องสวยกว่าแม่นะครับ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์ที่ดีเข้าไปปรับ มันก็จะตรงคอนเซปต์ โอเค แล้วกลับมาดูที่ข้อเท้า ที่คุยนักคุยหนาว่าเท้าทรงพลัง นี่ครับ นี่คือข้อเท้าของเขาวงเห็นไหมว่าการจิกเกาะการเดินเนี่ยรับน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าตัวเขาจะหนักเป็นตันเนี่ย เขาก็จะไปต่อได้แต่ถ้าเกิดข้อเท้าที่ไม่ดีเนี่ยงอมากเนี่ยก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับพอรับน้ำหนักไม่ไหวงัวก็จะไม่ไม่ตอบโจทย์เรื่องเนื้อนะครับ ไม่ตอบโจทย์เรื่องเนื้อแน่นอนเพราะว่าตัวเขาเอง แบกน้ำหนักไม่ไหวแล้วอะเนื่องจากข้อเท้าไม่รองรับผมก็เลยถึงบอกว่าการบีดงัวแต่ละครั้งก็ต้องข้อเท้าของมันด้วย เพื่อ เพื่อจะให้ งัวของเราเนี่ยในอนาคตตัวใหญ่ข้างหน้าไม่มีใครอยากเลี้ยงงัวตัวเล็กหรอกครับ และอัตราแลกเนื้อต่ำก็ไม่มีใครอยากทำนะครับนี่คือเหตุผลของ breeder หลายๆอย่างนะครับ อ่าพอเรามาดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนด้านข้างนี่คือตะโหนกเห็นไหมครับกับขาหน้า ให้ตรงกันเป็นเส้นนะครับเนี่ยเห็นไหมตะโหนกกับขาหน้าเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งเขี่ยโอเค เนี่ย ขาหน้าเนี่ยตรงตรงกับตะโหนกนี่คือลักษณะที่ดี โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับขาหน้ากับไม้ที่วางเนี่ยคือตรงขึ้นไม่มีการล้ำไปข้างหน้านะครับ ตะโหนกต้องไม่ล้ำ แล้ววงคอต้องไม่สั้นจนเกินไปนะครับ มีวงคอที่ยาวออกมาอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองให้มันหันมาทางนี้นิดหนึ่งอ่าเห็นไหมดูเข้าไปดูถ่ายถ่ายวงคอเนี่ย เขาจะมีความยาวของเขาเขาจะมีความเชิดมีความสง่านะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บกล้ามเนื้ออีกชนิดหนึ่ง ทำไมอ่ะทำไม อ๋อดึงไว้อ่า เพิ่ง นะครับแล้วอันนี้ก็อีกสำคัญที่สุดเลยก็คือลึงกระชับ การที่เขามีลึงกระชับเนี่ยความเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย เวลาเราไปสร้างลูก งัวตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าลึงไม่กระชับแทงองศาลงมาเนี่ยเวลาเขาเดินแปลงหญ้าเนี่ยโอกาสที่เขาจะบาดใบไม้อย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ย ก็จะอักเสบนะครับ พอเขาอักเสบก็จะกลายเป็นงานรักษาเหมือนเป็นงานสัตว์บาลที่เขาเรียกแก้ไขไม่มีวันจบสิ้นนะครับก็จะป่วยเดี๋ยวก็จะอักเสบเป็นนู่นเป็นนี่ อันนี้คือลึงที่สวยงามที่ดีนะครับ รวมทั้ง สมมุติว่าพอไปส่งลูกได้ตัวผู้เอาไปคุมฝูงต่อก็จะมีความแม่นยำในการขึ้นผสมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของความลึกนี่ครับจากตรงนี้มาหาตรงนี้เนี่ยมีความลึกมาก เพราะว่า ช่องช่องไฟที่อยู่ระหว่างตรงนี้ มีน้อยกว่าลำตัว นี่คือการบ่งบอกถึงความลึกเขาเลยชัดเจนเลยว่าเขามีความลึก พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าโดดเด่นมากแต่ก็ถือว่ามีความลึกได้พอสมควรมีความลงตัวมีความ smooth ในความลงตัวความเป็นพ่อพันธุ์สูง อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรนะครับ เชื่อผมครับ แล้วปลายปีทุกคนก็จะได้เห็นผลงานของเขานะครับ ในฐานะที่ผมเป็น breeder มาสิบกว่าปีนะครับ ผมทำงัวพ่อพันธุ์มาเยอะก็จริงอยู่ แต่ก็ไม่ถูกใจซะทุกตัวนะครับ วันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมถูกใจที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องตั้งใจที่จะให้เขามีผลงานอยู่ในเมืองไทยให้มากที่สุดนะครับ ถ้าทำได้เราก็อยากจะทำให้มากที่สุด แต่วันนี้ก็อยากจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ให้เก็บนายเขาวงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองดูนะครับ แล้วผลงานค่อยมาประจักษ์กันนะครับ ให้เวลากับเขาหน่อยนะครับ ฝากความหวังไว้กับที่นายเขาวงด้วยนะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ